สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ก็สามารถรับชมวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินโชคลาภ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ
อาจารย์ขอเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ จะเปิดไพ่ให้คุณทั้งหมด สิบ ใบนะคะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งของชาวกันกันเลยค่ะ ใบที่หนึ่งตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือดาบหรือว่า The Queen of Swords นะคะ อาจารย์มองว่า ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความตึงเครียดและก็กดดันเป็นอย่างมากเนาะ เรื่องราวต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิดหวังเอาไว้ คุณอาจพบกับเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณผิดหวังและก็เสียความรู้สึกนะคะเป็นช่วงชีวิตที่คุณอาจจะเจอเรื่องหนักๆเนาะคุณ อาจารย์แนะนำให้คุณใช้ความอดทนกับการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้นะคะ ด้านการงานมักจะไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความรอบคอบสูง เพราะว่างานด้านกฎหมายก็เช่นเดียวกันเนาะ หากไม่ได้ทำงานประเภทนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าอาจจะต้องมีงานผิดพลาดบ่อยเนาะ หรือว่างานมีความกดดันมากนะคะ การเงินในช่วงนี้ต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มาก เพราะจะไม่ราบรื่นอย่างที่หวังเอาไว้ มีโอกาสเงินช็อตได้นะคะ ความรักอาจต้องทำใจเพราะว่าคุณมักไม่ค่อยมีโชคลาภด้านความรักเนาะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะหมายถึงว่ามีเรื่องผิดหวังจากคนรักมาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่สองของคุณกันเลยนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบคุณนะคะ คุณได้ไพ่เทพแห่งความเมตตาหรือว่า The Hierophant นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวคุณเองให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ ในเรื่องการงานอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีอายุมากกว่าในที่ทำงาน หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะคะ คุณจะเติบโตในสายงานของคุณมากกว่าเดิมนะคะ รวมไปถึงมีโอกาสศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ การเงินจะมีความพยายามที่จะปรับปรุงการเงินให้ดียิ่งขึ้นเนาะ มีแนวโน้มว่าจะเริ่มมองอนาคตทางด้านการเงินอย่างจริงจัง ความรัก หากยังโสดมีโอกาสเจอคนอายุมากกว่าเข้ามาในชีวิตนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่สามของคุณกันเลยนะคะ ใบที่สามเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ ในด้านเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยหรือว่า The Seven of Cups นะคะ อาจารย์มองว่ามีความคาดหวังในเรื่องของอนาคตนะคะ คุณมีแผนทำสิ่งต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีไอเดียใหม่ๆหรือว่าเรื่องงาน แต่ว่ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ควรเรียบเรียงความคิดแล้วว่าทำออกมาเป็นชิ้นงานจะดีกว่าเอาแต่คิดนะคะ ในระยะนี้คุณอาจจะมีความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าอาจจะขาดสมาธิในการทำงานได้นะคะ ในเรื่องการเงินควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากเกินไป เพราะว่าอาจจะเกิดความเดือดร้อนได้ภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวและก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่สี่ของคุณกันเลยนะคะ เป็นความเป็นอยู่ที่ผ่านมานะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญหรือว่า The Knight of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าโดยรวมแล้วช่วงก่อนหน้านี้ตัวคุณก็มีการเติบโตไปกว่าในอดีตเนาะ ก็แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างทำให้คุณมีความมุ่งมั่นและก็ทะเยอทะยานในชีวิตมากขึ้นนะคะ การงานของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะยึดติดกับความคิดของตัวคุณเองมากจนเกินไป ทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนอื่นๆได้นะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างดื้อรั้นและก็ไม่ค่อยรับฟังคนอื่นๆเนาะ การเงินในช่วงที่ผ่านมามีเงินเข้ามาเพียงพอต่อการใช้จ่ายของคุณทำให้ความกังวลเรื่องการเงินลดลงอยู่บ้าง ความรักยังไม่ราบรื่นมากนัก ต้องมองอะไรก็ตามตามความเป็นจริงบ้าง อย่าเพ้อฝันมากจนเกินไปนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ห้าของคุณนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวกับลูกน้องและก็บริวารของคุณนะคะ คุณได้ไพ่เทพีแห่งพรหมลิขิตหรือว่า Wheel of Fortune นะคะ อาจารย์มองว่าในอดีตนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณเกิดขึ้น มีแนวโน้มว่าสิ่งต่างๆจะเริ่มก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบช้าๆเนาะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ในคนที่ยังหางานทำอยู่มีโอกาสได้งานเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วมีโอกาสจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับเงินเดือนนะคะ ทำให้คุณรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้น การเงินคุณจะมีลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ หรืออาจมีเรื่องของมรดกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ด้านความรักหากยังโสดอาจจะได้พบรักครั้งใหม่เป็นการพบรักกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่หกของคุณกันเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า The Ace of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะ อาจได้รับมอบหมายโครงการใหม่ๆ หรือว่างานชิ้นใหม่เข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีหากคุณจะแสดงความสามารถออกมาให้ผู้ใหญ่ในที่ทำงานเห็นเนาะ เรื่องการเงินจะมีเงินเข้ามา แต่ก็ถูกใช้ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ให้คุณจะมีความคิดเกี่ยวกับความก้าวหน้าในเรื่องการงานในอนาคต นอกจากนี้คุณก็ยังมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ อย่างไรก็ตามอาจารย์นะคะ อยากจะให้คุณอย่ามั่นใจหรือว่าหยิ่งทะนงมากจนเกินไป เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เช่นกันเนาะ หากมีเป้าหมายบางอย่างที่คุณวางเอาไว้ คุณจะต้องมีความกระตือรือร้นอย่างแรงกล้าที่จะมุ่งไปสู่จุดหมายให้ได้นะคะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่เจ็ดของคุณกันเลยนะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ในช่วงเดือนนี้เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญหรือว่า The Four of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีความอึดอัดใจแล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงมือทำอะไรทั้งนั้นเนาะ คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วงนี้ อย่ายึดติดกับวิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ผลเสมอไปเนาะ อาจารย์อยากให้คุณปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่ายืดหยุ่นลงบ้างนะคะ คุณอาจจะมีความเครียดแล้วก็วิตกกังวลในเรื่องการเงิน มีความคิดว่าอยากจะประหยัดหรือว่ามีความคิดริเริ่มเก็บเงินก็เป็นไปได้นะคะ หากมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกว่ายังมองไม่เห็นทางออกของปัญหาเนาะ ลองเปิดใจให้กว้างแล้วก็ปรับทัศนคติของคุณดู อาจจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นก็ได้นะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่แปดของคุณกันเลยนะคะ คนที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก ครอบครัวของคุณนะคะ คุณได้ไพ่วันแห่งการพิพากษาหรือว่า Judgment นั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าคุณจะได้รับข่าวสารบางอย่างจากคนรอบข้าง หรือว่าอาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูงเก่าๆในชีวิต อาจมีการรวมญาตินัดเจอพบปะกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะ เป็นระยะเวลาของการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ระยะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้ใช้เวลากับญาติผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสได้รับโอกาสที่ดีจากคนรอบๆข้างอีกด้วยเนาะ ในเรื่องการงานคุณมีโอกาสได้รับข่าวการงานจากเพื่อนฝูง นอกจากนั้นก็อาจจะได้รู้จักเพื่อนใหม่จากที่ทำงานรวมไปถึงคนโสด คุณจะได้พบกับใครบางคนจากการแนะนำของเพื่อน หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มาปิ๊งกันทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่เก้าของคุณกันเลยนะคะ ความคิดภายในใจหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่เทพีแห่งน้ำหรือว่า The Star นั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าหากในอดีตคุณได้พบกับความผิดหวังหรือว่ารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจก็มีแนวโน้มว่าสภาพจิตใจของคุณเองก็จะได้รับการเยียวยาให้ดีขึ้นอย่างช้าๆเนาะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความหวังและก็การเยียวยาความเจ็บปวดต่างๆให้ทุเลาเบาบางลงในอีกกรณีหากมีการเจ็บป่วยก็มีโอกาสจะฟื้นตัวและก็กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยรวมแล้วคุณอาจจะมีความคาดหวังว่าเรื่องต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คุณหวังเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่สิบนะคะไพ่บทสรุปคุณได้ไพ่สิบถ้วยหรือว่า The Ten of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าไพ่นี้บ่งบอกถึงความมีความสุขสุขใจแล้วก็มีความสุขสมหวังในด้านต่างๆของชีวิตเนาะเป็นมิตรภาพที่ดีงามคุณอาจจะได้ไปรับไปงานเลี้ยงรุ่นมีการพบปะเพื่อนฝูงของคุณนอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ได้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้คนในครอบครัวอีกด้วยนะคะหากก่อนหน้านี้มีความตึงเครียดเกิดขึ้นก็จะมีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีการปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัวแล้วก็กลับเข้ามาเข้าใจให้อภัยกันอีกครั้งเนาะการเงินในช่วงนี้ถือว่ามีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายสบายๆมีข่าวดีในการงานได้รับความร่วมมือดีจากคนรอบข้างนะคะในเรื่องความรักจะมีความสุขสมหวังความสัมพันธ์ระหว่างคนรักเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะมีความเข้าใจมองภาพอนาคตด้วยกันโดยสรุปแล้วจัดว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ